พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคู่ทุกคนค่ะ เข้ามาชมนะคะ วิธีนะคะเนาะที่คุณยายเพิ่นห่อนะคะ บั้งสูตรสักนะคะ พี่น้องจ๋า ประเพณีอีสานเฮาเนาะจ้ะเนาะนะคะ ทุกเดือน 9 นะคะ ทุกปีนะคะ จะมีบุญห่อข้าวประดับดินนะคะ อันนี้เพิ่นห่อขายนะคะ ห่อละ 20 บาทนะจ๊ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าผู้ใดลงวัดนะคะ เพิ่นก็สิเอาลงไปวัดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เอาไปสูตรสักค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่าบั้งสูตรสักนะจ๊ะพี่น้อง เจ๊ฟ้าก็เลยเห็นนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ คุณยายเพิ่นกำลังห่อให้เบิ่งอยู่นะจ๊ะ อยู่ในตลาดเนาะจ๊ะ ถ้าห่อออกมาแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ จะเป็นแบบว่าเอาเทียนเอาอีหยังลงไปใส่อยู่ในนี่นะคะเนาะ มีไฟแช็ก มีอีหยังเนี่ยแหละค่ะ แต่ในข้างในที่คุณยายกำลังห่อจะมีข้าวหมากนะคะ พลูสีเสียดอีหยังนะคะ เครื่องต่างๆนั่นแหละจ้ะ ที่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิเอาห่อนะคะ ห่อเสร็จแล้วยามมื้อเช้าเพิ่นสิลงไปวัดนะคะ ไปใส่บาตร เพิ่นก็เอาลงไปที่วัดนะจ๊ะเนาะ เพื่อว่าเอาไปไว้นะคะ ให้พระเพิ่นสวดให้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่เพิ่นเอิ้นว่าบั้งสูตรสักเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า ในบุญเดือน 9 นะคะ บุญข้าวห่อข้าวประดับดินนะคะเนาะพี่น้องเนาะ มาประเพณีอีสานเฮาทุกปีนะคะ บุญห่อข้าวในเดือน 9 นี่ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดเทื่อแรกนี่ เพิ่นว่าบ่เฮ็ดบ่ได้ มันสำคัญอีหลี ประวัติที่ไปที่มานะคะ เจ๊ฟ้าก็บ่ได้เอามาเล่าเด้อ เพราะว่าบ่ได้ศึกษารายละเอียดคักพอปานใด <laughs> ขอโทษขออภัยหลายก็แล้วกัน แต่ว่าก็นำนะคะ เอาวิธีนะคะ แนวทางต่างๆมาให้นะ รุ่นลูกรุ่นหลานเฮาได้เบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ เจ๊ฟ้าก็เป็นคนหนึ่งได้เฮ็ดบ่เป็นดอกนะคะ ก็ยังดีนะคะ ย่างเข้าไปในตลาดเพิ่นก็ยังเฮ็ดขายอยู่นะจ๊ะเนาะ นะคะ ยังมีผู้เฒ่านะคะ มาอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆ อีสานบ้านเฮาให้กับเบิ่งให้ชมกันค่ะ พี่น้องจ๋า